สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบินกันหลังฝนตกฟ้าหลังฝนนะครับ เป็นยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับผม
ไฟแตกอะ แตกอะ แตกปะ ไม่แตกปะ โอ้ยไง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 ล้ม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ